สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินเทอร์มินอลนะคะ เทอร์มินอลโคราชค่ะ บรรยากาศก็ ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา ไม่สนุกสนานเท่าที่ควร นี่นะคะเทอร์มินอล บรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบเหงามาก หลังจากเกิดเหตุที่ นายทหาร คนนั้น มา ทำอะไรนะแบบ ประมาณว่า มายิงคน เหตุก็ ค่อนข้างเงียบ
ถ้าจะบอกมัน8.5 ล้านมันก็รีบเอาเลยเนาะ
ไปเดิน มาชั้นไหน
อ่ะดู ตรงนี้กันให้เดี๋ยวขากลับแล้วมันเดินนี่แหละ คือบอกน้อยกัน บอกมัน8.5 ล้านอีกแล้วเอาเข้าจริงอยู่นั่นเนี่ย นี่เห็นไหมดูจริงไหมเนี่ย นี่ชายดูไหม ได้ไอ้อ๋อยมันจะซื้อตึกเราจริงๆไม่รู้ว่าจะซื้อจริงเนาะ ฉันบอกมัน8
เทอร์มินอลนะคะเทอร์มินอล 21 เทอร์มินอล21
ก็ต้องขายให้มันแบบพูดแล้วเป็นเอาก็ต้องพูดเป็นคำพูดก็ต้องขายให้มันแบบน้อยจะรู้เหรอ
เทอร์มินอลที่
มันตั้งโอนไว้ที่เท่าไหร่ตั้งโอนเงินให้ฉันวันที่เท่าไหร่
วันที่10 พฤษภา
วันที่10 พฤษภา เมษาพฤษภา ก็ช่างก็ มันตั้งโอนให้ฉันล่วงหน้าล้านหนึ่งก็ช่างถ้ามันโอนก็ต้องบอกว่า9 ล้านถ้าทยอยให้ใช่ไหมล่ะ บอกราคาใหม่ อยากกินพอหรอกเนาะ เดี๋ยวช่างให้มาดูก่อนช่างแพงไหมช่างแพง เฮ้ยร้านก็จะเป็นเอาของฉันจริงๆตัววันนี้ฉันเอาเอกสารไปให้หวานแล้ว เออ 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 เออเออไม่เกี่ยวกันเออไม่เกี่ยวกันเนาะเออ
หืม Terminal 1 นะคะ ที่นี่คือ Terminal 1 Terminal 21 โคราชค่ะ Terminal นะคะ Terminal โคราชค่ะ ที่นี่คือ Terminal โคราช สถานที่เกิดเหตุ วันนี้เรามาย้อนรอย มาดู ว่า บรรยากาศ หลังจากเกิดเหตุเกิด แล้วเป็นไงมั่ง ก็ เงียบเหงาพอ สมควร ไม่มีอะไรเลย เงียบมากๆ มีแต่เสื้อผ้านะคะ ไปตรงไหนก็มีแต่เสื้อผ้า เสื้อผ้า เสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้า ตลาดนัดเสื้อผ้า มาเดินดูกันค่ะ เดินเล่น ไม่รู้จะไปไหน ที่นี่คือ Terminal นะคะ Terminal ดูก็บอกแล้วไงว่าดูกระเป๋าไอ้คนนั้นหน่อยเข้าไปดูมันมีหลุยมีกุชชี่มีชาแนลมีทุกยี่ห้อเลย
อันนี้ไปใส่นั่นเลย
สวยนะ
แล้วก็ใส่กางเกงในเนาะ
อืมสวยนะ
แต่ว่าอะไรชุดว่ายน้ำนี่
อืม
แล้วก็ใส่กางเกงในเอา
ใช่
ไม่ปูด้วย
สวย
ถามสิ อยู่ที่ไหนมา พูดไม่ได้
อืม
เกงในสวยมาก
บรรยากาศ มีแต่ร้านค้า มีแต่เสื้อผ้า แต่ไม่มีคนเดิน
ตัวเท่าไหร่คะนี่ วันเย็นดีไหมนี่วันดูดินี่
เออใส่สบายนั่นนะ
สีขาวพี่ไม่เอาเลยมันอ้วน
ลายเสือน่ะสวยตัวเอง
เนาะ
เออลายขาวดำไม่สวย
มันเท่ากันเหรอ ไซส์เท่ากันเหรอ อ๋อ
โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังไปเดินเล่นที่ไหนก็ จะ ลองถ่ายคลิปใหม่ๆมาอีก ที่ที่เราไปเที่ยวกันที่เราไปเดินเล่นกันนะคะ Take care ดูแลตัวเองกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย